สวัสดีครับทุกท่าน มาคุยกันหลังหวยออกนะครับ วันนี้นะครับวันที่1กันยายน66นะครับ หวยออกนะครับรางวัลที่1นะครับ915478เลขล่างนะครับ2ตัวนะครับ91นะครับ อันครับนี่อันอีกแล้ว อันจนออกนะครับตัวนี้นะครับ เอาละครับนี่แหละครับ ประจำวันศุกร์นะครับ นี่ครับเข้าเลข7ครับที่ตัวบน10บนนะครับ เดินดีนะครับตัวนี้นะครับ แนะนำเลยครับก็1ตัวมีแน่ๆโอกาสเข้ามาสูงนะครับนี่นะครับเข้า7นะครับ นี่ครับวันศุกร์ครับ6370เข้า7นะครับนี่นะครับ โอเคผ่านนะครับ เอาละครับ ก็มาดูนะครับ หลังสลาก รวยๆนะครับ ที่ผมให้ดูนะครับนี่ครับเลขวิ่งก็นี่ครับ เข้านะครับ เข้า1นะครับ เข้า1นะครับ เข้า1คือล่างครับนี่ครับ91เข้า1นะครับแต่1นี่ไม่มีไม่ถูกนะครับแต่มาถูกนี่ครับ นี่ครับ87กับ78บนครับเข้าหลักนี้นะครับ ผมก็ย้ำแนะนำให้ท่านเสมอว่า อันนี้เข้าดีครับนี่ครับมันจะมานี่ครับโซนเนี้ยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนเท่านั้นแหละครับก็ถ้าทุกท่านมีเลขดับเลขเด่นเลขวิ่งที่ท่านชอบแล้วก็มั่นใจนะครับลองจับหาดูได้นะครับนี่นะครับ นี่แหละครับ ก็ประมาณนี้แหละครับเอาละครับ ต่อไปก็ นี่แหละครับต่อไปนะครับที่ผมสรุปให้ทุกท่านได้รับชมนะครับที่ผมสรุปไว้คือว่าโอ้ เดี๋ยว สักครู่ครับเดี๋ยว เอาเลขวิ่งของผมมาให้ชมก่อนนะครับ นี่ครับเลขวิ่งของผมนะครับที่ผมทำไว้ท่านชมนะครับ1กันยายนครับมี3มี9นะครับส่วนในนี้ ไม่ถูกครับ7887 91ไม่มีครับอันนี้ผิดนะครับแต่ว่าเข้าเลขวิ่งเข้า9นะครับเข้า9แล้วก็ที่ผมเอา39จับกับ61ของแม่เบี้ยนะครับ ก็ จับ61ของแม่เบี้ยก็ได้ที่ผมจับให้ท่านทุกท่านได้รับชมก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมเน้น36 31นะครับไม่เข้าครับมาเข้า91ครับ เข้าเลขอันครับ ถือโชคดีไปครับเข้าอันแต่ว่ามันก็แหมไม่น่าอันนะตัวนี้เนาะอันมาหลายงวดแล้ว งวดนี้ก็อันอีก ก็เข้านะครับนี่เข้าครับนี่เข้าครับถือว่าโอเคผ่านนะครับ เดี๋ยวไงผมจะ ไปซื้อที่ตรวจ นี่นะครับ เนี่ยตรวจยี่ห้อนี้นะครับ ตรวจรางวัล ตัวยี่ห้อนี้นะครับ มาให้ทุกท่านรับชมแล้วก็มาเทียบ เลขวิ่งแล้วก็ผมก็ทำเลขวิ่งให้ผมมาเทียบให้ทุกท่านรับชมอีกนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ ส่วนที่ไม่ถูกก็ ไม่เป็นไรนะครับ โอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ ผมก็ไม่ถูกครับ บอกตรงๆเลยครับ ผมมาเน้น2ตัวนี้ครับเนี่ย36กับ31ครับ เน้นๆเลยครับ ตัวนี้ไม่ซื้อเผื่อไว้ครับ แม่ก็เสียดายครับ3ตัวนี้มันพูดถึงกับคนละเรื่องเลยครับ เข้าไปตัวเดียว ผิดหวังเหมือนกันครับ3ตัว นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผม ออกไปซื้อ นี่นะครับ สลากแล้วก็ทำให้ท่านรับชมใหม่นะครับเอาละครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ท่านนะครับ ผม เฮงเฮงดังปังปังรวย การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนปลอดภัย เดินทางมาไหนก็ปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ